เผยโฉมหน้านะคะสำหรับศิลปินน้องใหม่ของเสียงวิหคพี่น้องคะหลายคนก็จะเห็นแล้วนะคะที่ผ่านมาค่ะเมื่อวานนี้นะคะ ได้มีการออดิชั่นนะคะ รับศิลปินน้องใหม่เข้ามาเสริมทัพของหมอลำเสียงวิหคพี่น้องคะสิ่งที่จะนำมาเว้าในมื้อนี้ค่ะ นั่นก็คือ ทางคณะกรรมการนะคะ ได้คัดสรรคัดกรองแล้วนะคะ ได้รับศิลปินนะคะ เข้ามาอยู่ในวงหมอลำเสียงวิหค3ท่านค่ะ นั่นก็คือลำดับที่1ที่2ที่3ค่ะ ถือได้ว่าเป็นการคัดกรองจากคณะกรรมการหลายท่านพี่น้องคะแล้วน้องๆทั้ง3คนที่ได้รับการออดิชั่นคณะกรรมการนะคะ ได้รับการตัดสินจากคณะกรรมการในครั้งนี้ ถือได้ว่าน้องๆทั้ง3คนค่ะ มีความสามารถมากพี่น้อง เสียงดีทุกคนค่ะ แต่โอกาสนั้นนะคะ ได้บ่ได้มีกับทุกคนเสมอไปค่ะ แล้วศิลปินที่ได้ รับการ คัดเลือกในครั้งนี้นะคะ มีอยู่3ท่านค่ะ นั่นก็คือน้องไก่นะคะ เป็นศิลปินฝ่ายชายค่ะ ได้รับคัดกรองนะคะ เข้ามาเป็นลำดับที่1ค่ะ แล้วคณะกรรมการเพิ่นก็สัมภาษณ์พี่น้องค่ะบอสนุนะคะ ได้เข้ามาสัมภาษณ์น้องว่ามีความรู้สึกจังใดค่ะ ถึงกับน้ำตาไหลค่ะ น้องไก่ถึงกับน้ำตาไหลเว้าบ่ออกตื้นตันไปเบิดเลยพี่น้อง เพราะว่า น้องมีความฝันว่าอยากเป็นศิลปินในวงของเสียงวิหคหรือว่าวงใดก็ได้เพราะว่าน้องมีใจรักในการอยากเป็นศิลปินนั่นเองค่ะ แล้วน้องไก่นะคะ เพิ่นก็ได้รับ การคัดเลือกจากคณะกรรมการเข้ามายืนอยู่อันดับที่1ค่ะพี่น้องคะน้องดีใจให้น้ำตาไหลเลยล่ะค่ะพี่น้อง แล้วคนที่2นะคะ เป็นศิลปินฝ่ายยิ่งค่ะ การคัดเลือกจากคณะกรรมการ นั่นก็คือน้องนนนี่พี่น้อง น้องนนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินฝ่ายยิ่งที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของพี่น้องค่ะ แล้วงานนี้นะคะ น้องนนนี่ให้สัมภาษณ์กับ บอสนุเพิ่นสัมภาษณ์ว่ามีความรู้สึกจังใดดีใจบ่น้องบอกว่าน้องเป็นเด็กน้อยที่ในเสียงหมอร้องหมอลำชอบเบิ่งหมอลำมาแต่ใดแต่ไรค่ะ แล้ว เพิ่นบอกว่าทางบ้านเพิ่นแม่เพิ่นน่ะบอกว่า ให้เศร้าเบิ่งซะหมอลำน่ะเศร้าแลนนำหมอลำซะให้ไปสมัครร้องสมัครลำซะเขามาเป็นหมอลำซะเพิ่นว่า แล้วมื้อนี้โอกาสดีๆได้มาถึงน้องนนนี่นะคะ ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการเขามายืนอยู่ตำแหน่งอันดับที่2ค่ะพี่น้อง น้องก็บอกถึงดีใจคือกันตื้นตันไปหมดคือกันค่ะ ค่ะสำหรับการได้เข้ามาเป็นศิลปินในหมอลำเสียงวิหคค่ะ แล้วลำดับที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือน้องใบเตยนะคะน้องใบเตยนี่เป็นคนทางโซนพีนะคะทางบ้านเฮาทางศรีสะเกษนะคะ พี่น้องได้รับการต้อนรับจากคณะกรรมการเขามายืนอยู่ลำดับที่ 3 ค่ะ แล้วน้องก็เว้าบอกว่าน้องดีใจแฮงพี่น้องคะดีใจมากที่ได้มาอยู่ในเสียงวิหคค่ะ เพราะว่าโอกาสนะคะบ่ได้มีมาบ่อยค่ะพี่น้องคะเมื่อมีโอกาสแล้วนะคะน้องทั้ง 3 คนเพิ่นก็ได้เข้ามาสมัครหรือว่าได้เพิ่นจะได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ฝากไปถึงสำหรับการที่น้องๆผู้ใดก็สร้างค่ะ ที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นหมอลองหมอลำนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะปิดฤดูกาลของหมอลองหมอลำค่ะ แล้วเพิ่นก็สิมีการเปิดรับออดิชั่นนะคะสำหรับน้องๆคนที่มีความฝัน ฝากไปถึงน้องๆทุกคนที่ผู้ใดมีความสามารถในทางนี้ค่ะ เมื่อโอกาสมาถึงนะคะ ให้รีบรับโอกาสนั้นพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายวงใดก็สร้างที่เพิ่นกำลังต้องการศิลปินนักร้องกำลังมีการเปิดออดิชั่น ฝากไปถึงน้องๆค่ะ ให้เขาไปรับการออดิชั่นหรือว่าเขาไปรับการออดิชั่นจากทางคณะกรรมการเพิ่นแล้วโอกาสก็จะแบบนี้แหละพี่น้องบ่คิดบ่ฝันเด้ แต่ละคนบ่เคยคิดว่าเจ้าของสิได้ อันนี้จุดนี้มันอยู่ที่ความสามารถของเฮาว่ามีหน่อยมีหลายส่ำใดนะคะค่ะ นี่แหละค่ะโอกาสนะคะ ไม่ได้มีเสมอไป พรสวรรค์ในโตเฮาถ้าเฮาบ่แสงน่ะ ถ้ามีพรสวรรค์ไม่มีพรแสวงก็บ่มีประโยชน์พี่น้อง การที่ว่าเฮาจะมาเป็นศิลปินได้มันทั้งพรแสวงและก็พรสวรรค์ แล้วก็ความขยันของเฮานี่แหละค่ะ ใจรักอีกต่างหากค่ะ สังเกตเบิ่งจากคนที่เพิ่นได้เข้ามาเป็นศิลปินแต่ละคนนะคะพี่น้อง ความพยายามเพิ่นสูงมาก ความพยายามสูงมากกว่าจะมายืนอยู่จุดนี้ของแต่ละคนพี่น้องๆหลายๆคนค่ะ เข้าไป search เบิ่งคนที่เพิ่นมาเป็นศิลปินยืนหนึ่งในตอนนี้ได้นะกว่าจะมาถึงจุดนี้นะเพิ่นมีความพยายามส่ำใดนะคะ ฝากไปถึงน้องๆค่ะที่เพิ่นมีความฝันค่ะให้น้องๆรีบคว้าโอกาส เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้คนที่มีความฝัน ให้ได้แสดงความสามารถของเจ้าของค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับการที่ได้เข้ามายืนเป็นศิลปินในคณะหมอลำต่างๆ คือโอกาสเข้ามาถึงแล้วความเจริญถึงแล้วพี่น้องคะบัดที่นี่แหละเห็นบ่ค่ะศิลปินที่เพิ่นเดินมา ความคิดความฝันที่เฮามีไว้ว่า อยากจะให้ครอบครัวเฮามีความสุข อยากจะให้ครอบครัวเฮาอยู่ดีกินดี พี่น้องอันนี้ถ้าผู้ใดได้รับโอกาสดีๆแล้วก็ให้น้องรักษาคุณภาพตรงนั้นไว้ให้ดีพี่น้องคะ โอกาสไม่ได้มีให้เราเสมอไป ถ้าเฮาได้รับโอกาสแล้ว จงรักษามันไว้ให้ดี อันนี้คือสิ่งที่สินำพาความเจริญมาสู่โตเฮาแล้วก็ครอบครัวของเฮานะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับการที่น้องๆทั้ง3คนได้มายืนอยู่จุดนี้ได้รับโอกาสดีๆจากคณะกรรมการนะคะ แล้วฝากไปถึงน้องทั้ง3คนค่ะบ่ว่าสิเป็นน้องไก่ น้องนนนี่ น้องใบเตยนะคะ ให้รักษาคุณภาพตรงนี้ไว้ดีๆ โอกาสที่จะมายืนอยู่ตรงนี้บ่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ค่ะขอให้น้องทั้ง3คนค่ะ รักษาไว้ให้ดีนะคะ บอกเลยว่าน้องทั้ง3คนได้มาเป็นส่วนหนึ่งของหมอลำเสียงวิหค เข้ากับว่าได้เขามาเสริมทัพหมอลำเสียงวิหค สุดยอดอีหลีโอกาสดีที่สุดแล้วนะคะ ให้น้องทั้ง3คนทำหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุด ฝึกฝนเจ้าของให้ดีนะคะ แล้วก็รักษาสิ่งดีๆนี่ไว้เพื่อครอบครัวและก็โตเองนำค่ะพี่น้อง ดีใจนำน้องๆทั้ง3คนอีหลีพี่น้อง ถึงกับหลั่งน้ำตาน่ะ คือคงสิตื่นเต้นมากสำหรับน้องไก่พี่น้องเว้ายังบ่ออกเลยตื่นตันไปหมดเลย อันนี้คือความรู้สึกที่ได้รับโอกาสดีๆจากคณะกรรมการนะคะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ ฝากไปถึงนะคะ สุดท้ายนี้พี่น้องคะฝากไปถึงคณะท้ายนะคะ ฝากไปถึงน้องๆทั้ง3คนค่ะ ขอให้น้องรักษาคุณภาพความดีงามไว้ให้โดนๆที่สุดค่ะ แล้วความเจริญความภาคภูมิใจสิเข้ามาสู่ครอบครัวของเฮาแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ